สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็คงจะตื่นเต้นกันตอนนี้วีซ่าน้องๆก็ผ่านแล้วนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เราก็จะมาอบรมก่อนการเดินทางไปประเทศอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องเรามาดูกันว่าเอกสารสำคัญที่น้องจะต้องนำไปคืออะไรนะคะพาส ที่มีวีซ่าของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ใบ ตอบรับนะคะสถาบันในส่วนของ CAS หรือว่าจะเป็นใบเสร็จนะคะเอาไปด้วย ในกรณีที่น้องเรียนมากกว่า 6 เดือน เอาใบตรวจร่างกาย IO ไปด้วยนะคะแล้วก็รายละเอียดคน รายละเอียดที่พักคนมารับนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นชื่ออะไร แล้วก็มารับน้องเบอร์มือถืออะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องมีผลสอบ IELTS นะคะ น้องติดไปด้วย แล้วก็ตัว transcript นะคะติดกระเป๋าน้องไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องมีใบรับรองการทำงานนะคะ ก็ติดกระเป๋าไปด้วยนะคะ แล้วก็รูปถ่ายจากเมืองไทยเนี่ยเอาไปเลยนะคะ ของใช้นะคะที่นู่นเนี่ยค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่าทันสมัยน้องสามารถที่จะซื้อได้แต่ว่ามันค่อนข้างราคาแพงนะคะ แต่ว่าอาจจะดูตอนเซลล์ก็ได้ แล้วก็น้องสามารถที่จะนำเงินนะคะไปไม่เกิน 10,000 นะคะปอนด์ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณตั้ง 500,000 ค่อนข้างเยอะ คงไม่มีเด็กคนไหนเอาไปเกินนะคะ แล้วก็ใบขับขี่สากลเนี่ยน้องสามารถนำใบขับขี่น้องนะคะ ไปแปลงที่ขนส่งได้ เป็นใบขับขี่สากล อาหารนำไปได้แต่ว่าต้องเป็นแพคเกจจิ้งดีๆนะคะ ก็มียี่ห้อมีฉลากอะไรให้เรียบร้อยที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาไปได้มาม่ายาเอาไปได้นะคะ แต่ต้องมีฉลากให้เรียบร้อย แล้วก็บอกว่าเป็นอะไร น้องไปตรวจสุขภาพตาและฟันขูดหินปูนให้เรียบร้อยนะคะ ประเทศอังกฤษเนี่ยไม่ได้บังคับให้นักเรียน ต่างชาติประกันสุขภาพ น้องอาจจะซื้อไปเพิ่ม หรือว่า ไปซื้อที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ตัว BioM บอกแล้ว ถ้าเกิดน้องเรียนมากกว่า 24 สัปดาห์ภาษา หรือนะคะเรียนปริญญาโทเอาไปด้วยนะคะ ขึ้นเครื่อง และน้องสามารถเปิดโรมมิ่งนะคะ และสามารถใช้อินเทอร์เน็ต Line WhatsApp มาหาคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ทาง StudyPlus ได้นะคะตลอดเวลาถึงแล้วนะคะ ทีนี้นะคะการเดินทางไปที่ Airport เอง น้องสามารถนั่งรถบัสนะคะ ใช้ Airport Link หรือว่ารถยนต์ส่วนตัวหรือว่าแท็กซี่ น้องสามารถที่จะ book ที่ 1681 ได้นะคะ น้องโทรไปที่ 1681 ก็สามารถที่จะนะคะ book แล้วเขาก็ไปรับน้องที่หน้าบ้านเลย ทีนี้น้องก็ไปถึง Airport ก็ดูประตูที่สายการบินของน้องสมมตินี่การบินไทยนะคะ น้องก็ออกประตู น้องก็มาลงที่ประตู 4 พอไปถึงปุ๊บนะคะ เข้าที่ Airport น้องจะเห็นตัว departure board นะคะ น้องไปดูว่าเที่ยวบินของน้องเนี่ยเช็คอินที่ช่องไหน สมมติการบินไทยน้องเช็คล่าปุ๊บปุ๊บนะคะ ช่อง J น้องก็ไปโหลดกระเป๋านะคะ แล้วก็นะคะน้องควรจะเช็คน้ำหนักกระเป๋าก่อนออก ก่อนที่จะออกตั๋วนะคะว่าน้องได้น้ำหนักกี่กิโลนะคะการเช็คน้ำหนักกระเป๋าน้องง่ายๆเลยนะคะน้องขึ้นตาชั่งที่บ้านโดยที่น้องขึ้นไปชั่งน้ำหนักตัวของน้องก่อนแล้วลงมานะคะแล้วรอบที่2เนี่ยก็หิ้วกระเป๋านะคะเดินทางขึ้นไปกับน้องปุ๊บนะคะชั่งแล้วก็เอาน้ำหนัก2ครั้งเนี่ยมาลบกันนั่นคือน้ำหนักกระเป๋านะคะเช็คอินก่อนเครื่องออก2ชั่วโมงเลยนะคะบางทีถ้าเกิดน้องไปไม่ทันบางทีเนี่ยนะคะเดี๋ยวตกเครื่องอาจจะเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะคะ พอน้องไปโหลดกระเป๋าน้องอาจจะบอกเจ้าหน้าที่ที่หน้าเคาน์เตอร์บอกว่าฉันจะอยากจะนั่งริมทางเดินหรือริมหน้าต่างก็บอกเขาได้นะคะกระเป๋าขึ้นเครื่องได้7กิโลนะคะไม่ให้เอาของเหลวหรือของมีคมขึ้นนะคะกรรไกรตัดเล็บห้ามเอาขึ้นปกติเนี่ยนะคะของเหลวถ้าเกิดน้องเป็นลิปสติกน้ำเล็กน้อยเอาขึ้นไปได้หรือว่าเป็นยาสีฟันที่เป็นหลอดเล็กมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถนำไปได้แล้วก็น้องจะได้ boarding pass แล้วก็ Thailand Immigration นะคะ card ตัวนี้ boarding pass นะคะจะแสดงชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ประตูทางออกขึ้นเครื่องเวลาขึ้นเครื่องแล้วก็ ที่นั่งของน้องนะคะ และตัวนี้ก็นะคะเขาเรียกว่า Thailand Immigration Card นะคะน้องกรอกที่บัตรขาออกนะคะในนี้ก็จะมี ชื่อนามสกุลน้องวันเดือนปีเกิดเพศอะไรสัญชาตินะคะแล้วก็เลขที่พาสปอร์ตแล้วก็น้องเซ็นลายเซ็นให้เหมือนกับในพาสปอร์ตแล้วก็จะมีช่องว่าเที่ยวบินอะไรนะคะตัวนี้ ที่ Immigration เองนะคะน้องอย่าเข้าตัวที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพราะว่าน้องแค่สอดตัวพาสปอร์ตแล้วก็สแกนลายนิ้วมือน้องแล้วก็ออกจะไม่มีคนสแตมป์บางทีน้องไปถึงที่ Immigration ที่ประเทศอังกฤษเขาจะถามว่าสแตมป์น้องอยู่ไหน Where is your stamp from Thailand น้องไม่เข้าใจภาษาอังกฤษปุ๊บน้องตอบไม่ได้น้องจะโดนกักตัวเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะน้องจะต้องเข้าช่องที่มีคน Immigration ที่เมืองไทยเนี่ยสแตมป์ในขาออกเสียเวลานิดนึงดีกว่านะคะ น้องก็เดินไปที่ gate นะคะตัวนี้นะคะวีซ่าที่อังกฤษในคู่มือนี้นะคะน้องก็สามารถที่จะดูได้นะคะตัววีซ่าของประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะในนี้จะบอกอะไรบ้างนะคะก็จะมีหมายเลขพาสปอร์ตนะคะ grant วันที่ออกวีซ่าแล้วก็วีซ่าหมดอายุเมื่อไหร่นะคะในนี้ก็รายละเอียดต่างๆก็จะอยู่ในหน้าสติกเกอร์นะคะ น้องสามารถที่จะเข้าไปดู วีซ่านะคะกฎต่างๆเนี่ยที่ www.ukimmigration.com นะคะ ในตามคู่มือเลย ต่อไปนะคะพอขึ้นเครื่องปุ๊บนะคะวิธีรัดเข็มขัดนะคะน้องสามารถที่จะแค่เอามาประกบกันถ้าเกิดจะยกออกก็จะเอาออกก็คือแค่ยกออกน้องสามารถที่จะดูแอร์โฮสเตสหรือว่าสจวตเนี่ยสาธิตวิธีการใช้เข็มขัดแล้วก็วิธีใช้ร่มชุด อุปกรณ์นะคะ safety ที่บนเครื่องได้ น้องสามารถเก็บสัมภาระไว้บนหัวนะคะน้องก็ขึ้นเครื่องก่อนนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นน้องจะต้องเก็บสัมภาระน้องไว้ที่ตู้อื่นนะคะน้องต้องเป็นกังวลเพราะว่าบินค่อนข้างนานนะคะไปประเทศอังกฤษ ทีนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศในเครื่องนะคะ เอกสารที่แสดงกับทาง Immigration นะคะที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะมีตัว Passport CAS หรือใบเสร็จนะคะ IOM แล้วก็วีซ่านะคะตัว IOM บอกแล้วถ้าเกิดน้องลงภาษาน้อยกว่า 24 สัปดาห์จะไม่มีตัว IOM นะคะ แล้วก็เอกสารสำคัญนะคะขึ้นเครื่องเนี่ยก็ต้องมีที่อยู่คนมารับเบอร์โทรคนมารับจุดนัดเจอนะคะถ้าเกิดไม่เจอก็ไปที่ Information Center แล้วก็โทรหาเขานะคะและที่สำคัญเนี่ยน้องอย่าลืมเอาปากกาไปนะคะอย่าลืมนะคะไม่งั้นน้องจะไม่มีปากกาเขียนนะคะ แล้วก็ตัวของ คำถามนะคะทาง Immigration อาจจะถามน้องนะคะมีประมาณ 3 ข้อนะคะ Why do you come here นะคะน้องอาจจะตอบว่าถ้าเกิดมาเรียนภาษาอังกฤษ 6 เดือน I will study English for 6 months นะคะแล้วน้องก็หยิบใบเสร็จหรือว่า CAS ให้เขาดูนะคะเขาจะถามว่า Where will you stay น้องก็จะ I will stay at น้องก็หยิบกระดาษที่พักให้เขาดูนะคะเขาหรือว่าเขาจะถามว่า How long will you stay คุณจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดน้องไปเรียน 6 เดือนก็บอกว่า I will stay for 6 months นะคะ ทีนี้นะคะวันแรกที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะมี orientation นะคะน้องจะต้องนำใบเสร็จหรือว่า CAS ไปด้วยเขาจะทดสอบภาษาอังกฤษน้องนะคะ แล้วก็การต่อวีซ่านะคะน้องสามารถติดต่อกับทางพี่ได้นะคะที่ StudyPlus ที่ Line ID 0864167060 นะคะหรือทาง Facebook อันนี้เลยนะคะ ที่ StudyPlus นะคะ BKK ตัวนี้นะคะ ทีนี้สถานทูตไทยนะคะน้องอยู่ๆไปปุ๊บนะคะน้องสามารถที่จะไปลงทะเบียนนะคะ ที่สถานทูตไทยนะคะใน1เดือนนะคะว่าน้องอยู่ที่อังกฤษแล้วนะอะไรต่างๆนะคะตรงนี้จะอยู่ ในเล่มคู่มือที่พี่แจกนะคะน้องสามารถเปิดในด้านหลังได้ตามเมืองต่างๆนะคะน้องลองไปดูพี่แนะนำให้น้องเปลี่ยนแล้วก็ลงทะเบียนนะคะเพราะว่าเวลาจัดกิจกรรมใดๆเนี่ยน้องสามารถที่จะ ได้รับข่าวสารข้อมูลอย่างเช่นลอยกระทงทำงาน Part time หรือว่างานปีใหม่หรือว่าจัดคอนเสิร์ตต่างๆนะคะแล้วทีนี้น้องได้รับข่าวสารเนี่ยทาง StudyPlus BKK ตัวนี้จดเอาไว้ได้นะคะ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะวันนี้ก็เสร็จสิ้นกับสำหรับการอบรม ทางไปประเทศอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรนะคะชื่อเต็มยศนะคะก็ยังไงก็ขอให้น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะยังไงก็ LINE หรือ WhatsApp หรือว่าอีเมลหรือ Facebook เมื่อถึงที่ประเทศอังกฤษแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ